ประกาศใหม่สคบสั่งซื้อของทางเน็ตสามารถแกะพัสดุดูได้ทุกบริษัท ก็ทุกวันนี้โลกเจริญไปเยอะนะฮะโดยเฉพาะโลกออนไลน์ก็มีการที่จะซื้อจะขายกันผ่านอินเทอร์เน็ตกันเยอะมากจึงเกิดปัญหาช่องว่างของมิจฉาชีพในการที่จะมีการกลโกงหลอกลวงซื้อของไม่ตรงปกซื้อเครื่องไฟฟ้าได้พลาสติกซื้อสินค้าต่างๆกลับเป็นได้เป็นโมเดลนะฮะเหล่านี้จึงเกิดมิจฉาชีพขึ้นมาเพราะว่าก่อนหน้านี้นะฮะทางบริษัทจะมีการส่งพัสดุแต่ระเบียบของบริษัทเชื่อไหมเขาจะไม่ยอมให้แกะกล่องพัสดุดูก่อนนะฮะอ้างผิดระเบียบบ้างสินค้าชำรุดบ้างพนักงานที่แกะก่อนจะต้องรับผิดชอบบ้างเหล่านี้นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้จริงๆมันมีกฎหมายตัวหนึ่งนะที่อนุญาตให้สามารถแกะกล่องพัสดุดูได้นั่นคือเป็นพรบไปรษณีย์ไทยสองสี่เจ็ดเจ็ดมาตราสามสิบเอ็ด กำหนดให้ผู้รับสินค้าหรือผู้ฝากสามารถแกะกล่องไปรษณีย์ภัณฑ์ดูได้ก่อนที่จะมีการรับสินค้าแต่ในทางปฏิบัตินะฮะพวกบริษัทเอกชนขนส่งเคอรี่ อ่า เจ แอนด์ ที ดี เอส แอล เอ็กซ์ Shopee เคอรี่ เหล่านี้ ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนเขาจะไม่ยอมนะฮะเขารักษาคุณภาพสินค้าของเขาไม่ยอมให้แกะดูนะฮะจนกว่าจะมีการถึงมือผู้รับชำระเงินค่าบริการเรียบร้อยถึงเอาไปแกะเอง สร้างความเสียหายให้คนที่ซื้อสินค้าผ่านออนไลน์เยอะ จึงกลายเป็นช่องทางนะที่มิจฉาชีพเขาใช้บริษัทเหล่านี้ในการหลอกต้มตุ๋นเก็บเงินปลายทางบอกให้ส่งปั๊บเก็บเงินปุ๊บคุณเอาไปแกะเอาทีนี้พอบอกไม่ตรงปกไปตามครับปิดเฟซหนีปิดช่องทางอินเทอร์เน็ตหนีไปตามตัวก็ไม่ได้นะฮะจนมีการแจ้งความเยอะเลยนะฮะมีเรื่องร้องเรียนเข้ามากว่า แปดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า เรื่องโดยเฉพาะการหลอกลวงทางออนไลน์ขายสินค้านะฮะมียอดผู้เสียหายเข้ามา สามจุดห้า แสนรายนะตรงนี้ก็ถือว่าสร้างความเสียหายในเศรษฐกิจเยอะมาก ล่าสุดนะฮะทางคณะกรรมการควบคุมสัญญาซึ่งอยู่ภายใต้ของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้มีการประกาศของคณะกรรมการควบคุมสัญญาว่าให้ธุรกิจให้บริการส่งสินค้าโดยเรียกเก็บเงินปลายทางเป็นธุรกิจควบคุมสัญญาในรายการหลักฐานการรับเงิน นั่นคือมีผลว่าถ้ากรณีว่าคณะกรรมการควบคุมสัญญาประกาศเปี้ยงออกมา ในสัญญาขนส่งสินค้าทุกประเภทแม้ในบริษัทบอกจะไม่ได้เขียนไว้ให้ถือว่ามีสัญญาตรงนี้เกิดขึ้นใน สัญญาการขนส่งสินค้าหรือการส่งพัสดุของบริษัทเอกชนต่างๆทันที นะฮะถือว่าเราเป็นผู้บริโภคได้รับประโยชน์ก็คือเมื่อคุณมีข้อตกลงการส่งสินค้าแต่ในสัญญาจะต้องระบุว่าคือหนึ่งสามารถที่จะ เปิดสินค้าดูได้ตามที่ของคณะกรรมการควบคุมสัญญาภายใต้ของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคตัวนี้เมื่อประกาศออกมาแล้วสัญญาขนส่งทุกบริษัท จะต้องมีข้อสัญญาตัวนี้แล้วข้อสัญญาที่กำลังจะประกาศตัวนี้มีอะไรบ้าง ในตอนนี้มันจะเป็นแค่ร่างประกาศของคณะกรรมการควบคุมสัญญาซึ่งผ่านการเห็นชอบเรียบร้อยแล้วน่าจะประกาศภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะในข้อแรกเขาจะกำหนดว่าในการส่งเคอรี่หรือส่งสินค้าจะบังคับให้ผู้ส่งสินค้าเนี่ยระบุชื่อที่อยู่หรือข้อมูลในการที่จะส่งสินค้าและการรับเงินชัดเจนกรณีเกิดความเสียหายตามจับได้เลยสองในการส่งสินค้านะฮะเมื่อส่งเสร็จทางบริษัทเอกชนผู้ส่งสินค้าจะต้องถือเงินไว้ห้าวันนะฮะก่อนที่จะมีการมอบเงินให้แก่ผู้ส่งสินค้าและเรียกเก็บเงินปลายทางนะฮะพูดง่ายๆว่าคนที่มาฝากขายสินค้าเมื่อเรารับเงินจากผู้ซื้อนะฮะทางบริษัทจะต้องถือไว้ให้เราห้าวันเพื่อกรณีว่าสินค้าไม่ตรงชำรุดบกพร่องหรือผิดจากข้อตกลงสามารถมาขอรับเงินจากบริษัทขนส่งพัสดุภัณฑ์ได้เลยทั้งเคอรี่ช้อปปี้เหล่านี้พวกแฟลชเหล่านี้นะฮะจะต้องถือเงินไว้ห้าวันยังไม่มอบคืนให้แก่ผู้ขายสินค้านะซึ่งคนซื้อสามารถที่จะมาขอเงินคืนได้และอย่างที่สามนะฮะในประกาศของคณะกรรมการควบคุมสัญญาบอกว่าสามารถที่จะเปิดพัสดุภัณฑ์ดูได้นั่นคือแกะดูเลยถ้าไม่พอใจนะฮะสินค้าไม่ตรงปกหรือไม่ตรงตามสัญญาตกลงซื้อขายคุณภาพไม่ตรงเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไม่รับได้นะฮะนั่นคือแกะดูเลยซึ่งก่อนหน้านี้พนักงานขนส่งของบริษัทเอกชนโอดควรนะฮะไม่ยอมให้เปิดถูกบริษัทด่าบ้างทั้งที่ทนายอานนท์ก็เคยให้ความรู้นะฮะว่าพรบไปรษณีย์นะฮะมาตราสามสิบเอ็ดสามารถเปิดได้แต่ทางปฏิบัติบริษัทเอกชนไม่ยอมพนักงานโดนเล่นงานกันเป็นแถบนะฮะโอดควรเข้ามาแต่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงทีนี้สคบประกาศเปี้ยงเลยนะฮะว่าในการขนส่งสินค้ามันมีข้อตกลงว่าบริษัทต้องเปิดต้องเก็บเงินต้องระบุข้อมูลของผู้ส่งให้ชัดเจนมีปัญหาสามารถที่จะติดตามจับกลุ่มและขอเงินคืนได้ชัดเจนไหมนะฮะดังนั้นต่อไปในการซื้อสินค้าเราก็ต้องควรระวังเหมือนเดิมนั่นแหละไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีระเบียบตัวนี้ไหมฉันซื้ออุตลุดซื้อแบบไม่ได้สนใจไม่ได้เราต้องเช็คดูว่าให้สินค้ามันถูกเวอร์ไหมคุณภาพมันตรงไหมได้แตกต่างจากท้องตลาดบอกมันไม่มีหรอกของดีราคาถูกในโลกนี้นะฮะมันต้องดูให้ชัดเจนสมเหตุสมผลกับสินค้านะฮะไม่ใช่เห็นว่าถูกแล้วสั่งซื้อและเมื่อซื้อเสร็จเก็บหลักฐานการสั่งซื้อเก็บหลักฐานการชำระเงินและข้อตกลงต่างๆนะฮะรวมทั้งเมื่อพัสดุมาแกะดูบอกกฎหมายใหม่แกะดูได้เลยทนายอานนท์บอกแกะได้เลยนะฮะถ้าแกะแล้วไม่ตรงปกไม่ต้องรับตีคืนไปเลยนะฮะแต่ทั้งนี้การไม่รับเราควรจะมีหลักฐานการสั่งซื้อว่าคุณภาพ คุณสมบัติราคาต่างๆไหนเนี่ยแสดงให้ทางบริษัทขนส่งพัสดุเขาดูด้วยนะฮะว่ามันไม่ตรงตามเงื่อนไขข้อตกลงดังนั้นเราสามารถที่จะไม่รับหรือขอเงินคืนได้ทันทีดังนั้นต่อไปรอประกาศนิดหนึ่งกรกฎาคมนี้มาแน่สองห้าหกเจ็ดนี้นะฮะรอนิดหนึ่ง